เสี่ยรับเหมาก่อสร้างดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินหกล้านบาท รุดแก้บนอาสมฤาษีเณรโชว์เลขหางประทัดชัดเป๊ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คนดวงเฮงนะคะไปขอโชคขอลาภส่อง โอ่งน้ำมนต์ที่อาสมฤาษีเณร ดวงเฮงจริงๆเลยนะคะบุญใหญ่หล่นทับถูกรางวัลที่หนึ่งรับหกล้านบาทเลยนะคะวันนี้เขาก็เลยรุดไปแก้บนที่อาสมฤาษีเณรเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณอยู่ที่ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีเสี่ยรับเหมาชื่อสมโพธคงฤทธิ์อายุสามสิบเก้าปีนะคะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างพร้อมด้วยภรรยาและครอบครัวนะคะเดินทางไปจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัดพร้อมนำน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองของเด็กเล่นไปถวายเจ้าสัวเฮงขี่ช้างพลายรวยนะคะและก็องค์พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธหลังจากที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะรับเหนาะๆหกล้านบาทเลยนะคะ โดย นายสมโพธเปิดเผยว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะเขาและครอบครัวได้เข้าไปสักการะ และเข้าไปกระซิบข้างหูขอเลขเด็ด ขอบกุมารเจ้าสัวเฮงขี่ช้างพลายรวยนะคะบนศาลาเศรษฐีใหม่นะคะ พร้อมยังได้ขึ้นไปบนศาลาบุญช่วยเพื่อส่องดูเลขเด็ดที่อ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณรเห็นเลขเจ็ดห้าลอยเด่นจับคู่เป็น เห็นชัดเลยนะคะเขาจึงลงไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของศาลาบุญช่วยนะคะก็ปรากฏว่าเป๊ะรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะรับเหนาะๆหกล้านบาทเลยนะคะซึ่งเงินรางวัลที่ได้เขาก็จะนำไปใช้หนี้แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆนะคะ ในวันนี้นะคะเขาก็เลยชวนภรรยาและก็ลูกทั้งสองคนเข้ามาแก้บน ที่อาสมฤาษีเณรตามที่บนบานศาลกล่าวไว้นะคะ โดยเขาเขาบอกว่าเขามาที่อาสมฤาษีเณรสี่ครั้งก็ได้โชคกลับไปทุกครั้งนะคะล่าสุดนะคะก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง ตามที่บอกไปนะคะรับหกล้านบาทนะคะในครั้งนี้เขามาจุดประทัดแก้บน หนึ่งหมื่น นัดนะคะนี่เลยนะคะเลขหางประทัดเขาโชว์ให้ดูชัดๆนะคะ นี่เลยนะคะห้าหนึ่งแปดกับเก้าสองนะคะห้าหนึ่งแปดกับเก้าสองนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนี่คือคนดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งเข้ามาแก้บนลุ้นเฮงต่อนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยขอให้ท่านปังถูกรางวัลที่หนึ่งเช่นเดียวกับเสี่ยรับเหมาคนนี้นะคะสวัสดีค่ะ